ร้อนใช้ได้วันนี้ รถถอดเครื่อง แดดเปรี้ยงเลย ร้อนปะ จะไปต่อกันที่ไหนเนี่ย สะพานอะไรก็ไม่รู้บิลลงบิลลี่ โอ้โหอากาศดีมาก พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันครับคุณยาดา
ตั้งค่ายผู้อพยพ
ที่ไหนครับ
ที่แก่งกระจาน
แก่งกระจาน เป็นอะไรครับรีสอร์ทปะครับ
ไม่รู้
รีสอร์ทอะไรจำได้ปะ
อะไรวาลีวาลีไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
นี่จำไม่ได้เหมือนกันรีสอร์ทอะไรไม่รู้ ชื่ออะไรวะ
เคียงวาลีรีสอร์ท
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เคียงวาลีที่ไหน ชื่ออะไร
<laughs> ไม่รู้หนูจำไม่ได
อื้ มไม่บอกไม่ได้ไปนะ
เออ ไป
แล้วพรุ่งนี้ไปกี่โมง
ตีสี่
แล้วนี่กี่โมงแล้ว
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม <laughs> ยังไม่นอน
ห้าทุ่มแล้ว
ห้าทุ่มแล้ว เราเตรียมของอะไรยังคุณยาดา
ไม่หนูไม่เตรียมปากก็ไปเตรียมสิ
ไม่เตรียม อืมดูการ์ตูนอืม
มี iPad แล้วหนูก็เตรียม iPhone
แล้วมาดูของที่เตรียมกันจะไปทริปพรุ่งนี้นะครับ เป็นทริปของ กลุ่มของพี่ที่รู้จักอีกคนหนึ่งที่เขาชวนไป แล้วก็วัน อีกวันหนึ่งก็คือเราจะไปพัก ที่ ที่เพชรบุรีเขื่อนแก่งกระจานก่อนคืนหนึ่ง แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมของยามาฮ่าที่เขาจัดทริป ประจำปี ประจำปีของยามาฮ่าครับมีที่เขาเป็นทริปทำลายสถิติ ของยามาฮ่า วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราก็จะไปร่วมกิจกรรมนั้นด้วยเหมือนกันแต่วันเสาร์คือวันพรุ่งนี้ก็จะไป พักผ่อนกางเต็นท์กันก่อน พวกพี่เขาชวนมา พลาดกันหลายครั้งแล้ว ก็วันนี้ก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่จะไป เข้าค่ายพักแรมพรุ่งนี้กางเต็นท์ <laughs> หลังจากไม่ได้กางกันมานาน เพราะว่าไม่มีเวลาออกออกไปเที่ยวเลยไปเที่ยวไปพักผ่อนกันเลย เวลาไม่ค่อยตรงกันพรุ่งนี้ เป็นเวลาอันเหมาะสมที่ได้เจอกันพรุ่งนี้ก็จะมีไปกันประมาณสิบคัน สองกลุ่ม แต่วันนี้ก็เตรียมของก่อนครับมาดูของกันที่เตรียมกันวันนี้เยอะมาก จะไปมอไซค์กันทริปมอไซค์พรุ่งนี้แต่ผมจะเอา X-Max ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าของที่เตรียมมามีอะไรบ้าง เยอะแค่ไหน นี่ของที่เตรียมมาก็มีพัดลม ตัวเล็ก เชือก สายรัดแต่สายรัดยังมีอีกเยอะอยู่ข้างล่างยังไม่ได้เอาลงไปเดี๋ยวค่อยช่วงนี้เช้าค่อยมัดอีกทีหนึ่ง แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่พวก หม้อ อุปกรณ์ครัวนิดหน่อยไม่เยอะชุดเล็ก ส่วนเตาแก๊สให้พี่อีกคนหนึ่งเขาเอาไปแต่ผมเอาพวก มีดอะไรไปหม้อเล็กๆน้อยๆไป นี้จะเป็นแก้วน้ำพลาสติกเตรียมไปเผื่อชาวบ้านชาวช่องเขาได้ไป <laughs> แล้วก็มีไฟ ไฟนี้ก็ซื้อจาก ดี ไอ วาย ทั้งคู่เลย อันไม่กี่บาทร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทอันนี้รู้สึกว่าจะประมาณแปดสิบบาทเลยร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆแล้วก็มีเต็นท์ ของสำคัญเลยขาดไม่ได้ เต็นท์ของ ของเราที่รักเคชัวป่ะ
โอเค
เออโคชัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันเขาบอกว่าเหมือนเตาอบ ก็เคยไปตั้งแต่ซื้อมาก็ กี่ปีแล้วนะสองปีป่ะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็ไปกลางปีที่แล้ว แล้วก็มาปีนี้สิ้นปีพอดี ก็ไปกลางอีกทีหนึ่งเป็นครั้งที่สองของเต็นท์ตัวนี้ <coughs> แต่ตอนนั้นไปกลางที่ไหนนะ ที่ที่เราไปกันอ่ะ
สระบุรี
เออสระ
บ้านแม่ปลาใหญ่
สระบุรีก็โอเคอยู่ไม่ตอนนั้นช่วงสระบุรีก็ไม่ได้หนาวมาก ไม่ได้หนาวมากก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้ร้อนอะไรมาก พอเก็บพอนอนในเต็นท์ตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนนะครับ ตอนนั้นที่ไปสระบุรีกันก็โอเคอยู่ แล้วก็มีหมอน นี่ หมอนของคุณยาดาเขา อืมสองใบเลย เอาไปด้วย ส่วนใบนี้ ก็จะเป็นเสื้อผ้าไปกันแค่สองวันหนึ่งคืนก็ ใบเบลเลอร์เบล่า <coughs> อันนี้ก็โม่งของคุณยาดาเขามาโยนมาตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าใส่ผ้านวมอยู่ในนี้ผ้านวม ก็เหมือนผ้าผ้านวมที่เอาไว้ห่มอยู่ที่บ้านนั่นแหละครับแต่คือเอาไปปูในเต็นท์แทน เพราะไม่ได้มีถุงนอนไม่อยากเอาถุงนอนแบบเคยเอาถุงนอนไปแล้วนอนไม่ค่อยสบายก็เลยเอาแบบเป็นผ้านวมไปดีกว่านอนสองคนแบบนุ่มๆพอพอได้อยู่ แล้วก็มีผ้าห่มสองผืนอยู่ในนี้เป็นผ้าแพรผืนหนึ่ง แล้วก็ผ้าห่มคุณยาดาเขาผืนหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรก็ ปะกระเป๋าใบใหญ่ยัดไปได้เลย ส่วนใบนี้ก็จะเอาไปมัดท้ายรถ ส่วนเต็นท์ ก็จะว่าจะเอาไปไว้ใต้เบาะของ X-Max เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักเยอะ ก็กะเอาไว้ให้มันเป็น balance รถเอาไว้ในตัวกลางรถดีกว่า คือใต้เบาะ ให้มันเป็น balance รถไม่ไม่เป็นถ่วงข้างหลังมาก เพราะว่าคุณยาดาเขาก็ตัวหนักอยู่แล้ว ถ่วงหลังอยู่แล้ว
ได้อะตอนนั้น
ก็มีของก็มีประมาณนี้ครับ ของที่จะเอาไปพรุ่งนี้คือเป็นทริปแค่สองวันหนึ่งคืนก็ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็เออยังมีอีกอันนึงก็คือเป็นหลอดไฟ เอ้ยเป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กพ่วง เตรียมไปเฉยๆ ไม่รู้จะได้ใช้เปล่า แต่ก็เตรียมไป ก็ของที่จำเป็นเฉยๆ ทั้งหมดนี้ก็ จะยัดลงในรถ X-Max คันเดียวนะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวมารอดูกันว่า จะยัดลงไปยังไงหมดทั้งหมดนี้เลย ในการโหลดของใส่รถ X-Max เป็นทริปกางเต็นท์ที่ ที่รีสอร์ทอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันพี่เขาชวนกันไป ชวนผมมาตั้งนานละ เพิ่งมีโอกาสได้ไปวันวันนี้ก็คือเขานัดกันมาตั้งประมาณเดือนสองเดือนละ ก็จะไปกันวันพรุ่งนี้ <coughs> แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทางตอนตีสี่ ไป รอพี่คนหนึ่งพี่เบิร์ต ที่นัดกันไว้ แถวแถววิภาวดี แล้วก็จะไปเดินทางไปเจอพี่อีก อีกสองสามคันสองคันสามสองคันที่ไปกับพวกผม ที่กลุ่มเดียวกับผม ไป ก็นัดกันไว้ก็ อีกจุดหนึ่งจุดที่สองก็คือแถวแถว แถวไหนวะที่รักที่นัดกันไว้ จำไม่ได้เหมือนกันตรงนั้น บางซื่อแถวบางซื่อเนี่ยแหละครับแล้วก็ จุดที่สามก็คือจะเป็นพระรามสอง คือจะไปรวมกับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มรุ่นพี่ที่รู้จักกัน ก็คือสนิทกันอยู่ สนิทกันเลยครับออกทริปด้วยกันมาเคยไปกางเต็นท์ด้วยกันมาเที่ยวทริปด้วยกันมาบ่อยสมัย ช่วงปีสองปีที่แล้วก่อนที่จะมีโควิด เขาสนิทกันมากอยู่ เขาชวนกันไป ก็จะไปเจอกลุ่มพี่คนนั้นอีกประมาณอีกกี่คันวะ ห้าคันมั้งประมาณนั้นห้าคัน ไปทั้งหมดสิบคันนะครับ อืมแล้วก็จะเดินทางจากพระรามสองก็ตอนเช้า ตอนเช้าก็ไป ประมาณออกจากพระรามสองน่าจะประมาณเจ็ดโมงประมาณเนี้ยครับเดินทางไปเพชรบุรีก็ไปกันเรื่อยๆมี X-Max X-Max กับส่วนใหญ่จะเป็นรถ X-Max กับ N N Max แล้วก็ Aerox แล้วก็มี อาร์ สิบห้า M Slash ผสมกันเป็นรถยามาฮ่าหมดเลย ก็คือจะขับกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้เร็วใช้ความเร็วกันมาก ไปกันแบบชิวๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีตอน เช้า น่าจะเป็นตีสามใช่ไหม ตีสามได้อาบน้ำลงไปโหลดของขึ้นรถกัน เพราะวันนี้เลิกงานมาดึกก็เลยไม่ได้ มีเวลาเก็บของเพิ่งมาเก็บกันตอนสามทุ่มสี่ทุ่มแล้ว ก็เลยไม่อยากลงไปใส่เอาของโดดขึ้นรถกัน ไปโหลดพรุ่งนี้เช้าดีกว่าจะตื่นเช้าหน่อยประมาณตีสาม พอตีสามปุ๊บก็ตื่นมาอาบน้ำท่าลงไปโหลดของขึ้นรถประมาณครึ่งชั่วโมง ตีไปกลมๆชั่วโมงหนึ่งเพราะของก็เยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะยัดยังไงหมดเดี๋ยวต้องเอาไปหมดอะแหละ ของใช้ส่วนใหญ่ก็ของเมีย ของคุณยาดาเขา โอเคครับ งั้นขอตัวนอนก่อน พรุ่งนี้เช้า เจอกันใหม่ ตอนโหลดของขึ้นรถ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ตอนนี้ก็เวลาตีสามครึ่ง
ตัวไหมเนี่ย
ต้องรีบแพ็คของก่อน โหลดของขึ้นรถ ของเพียบเลย อันนี้ก็ใส่นี่ไปแล้ว ใต้เบาะ ใต้เต็นท์ พัดลมจิ๋ว ผ้าใบสองผืน
อืมใส่ใส่ใส่ตรง
แล้วก็มีหมอนเล็กอีกใบหนึ่ง ใต้เบาะก็จะมีเต็นท์ ผ้าใบนะครับ ก็ยัดกันได้ ยัดได้อยู่ มันก็จะตึงๆหน่อย โอเค แต่ก็ยัดได้ ไม่มีปัญหา ปิดเบาะ ทีนี้ก็เหลือ พวกข้างบนนี้ จะมาไว้บนแหลกนี้ อันแค่นี้ ก็ไว้ได้ น่าจะไว้หมดอยู่แค่นี้ ใช่ไหมที่รัก ต้องหมดแหละ ย้ายบ้านเนี่ยเหมือนย้ายบ้านอ่ะ
รองเท้าหนู
โอเคครับเดี๋ยวขอตัว
ไม่ใส่รองเท้าหนูไปด้วยทำไม
ขอตัวโหลดของขึ้นรถเสร็จเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูตอนขึ้นเสร็จอีกทีนึง เรา ตอนนี้เราพร้อมเดินทางแล้วครับ เราโหลดกระเป๋าแล้ว พร้อมแล้วครับ อันนี้ก็คือของที่เราโหลดใส่ รถ เต็มพิกัด อันนี้ก็มีกระเป๋าด้านหน้าอีกใบหนึ่ง แก้วน้ำ แล้วก็พร้อมจะไปแล้วครับ ไป จุดนัดแรกกันก่อน ไปหาพี่คนที่จุดนัดที่หนึ่ง โอเคครับ พร้อมเดินทางครับ ไปก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนัดที่หนึ่งรอพี่ ชายผมอีกคนหนึ่งออกมาก่อนนะครับ มารอที่หน้าเซเว่นติดถนนวิภาวดี นี่ก็ถึงแล้ว มีแฟนผม ก็ไปซื้อของเติมพลังก่อน เอาก่อน ที่ผมที่มาตรงจุดนี้เขามี ไอ้ ลูกไปด้วย สองคน สายซ้อนเป็นลูกเขา ลูกเขาไปทริปบ่อยมาก ดูความดื้อบื้อของเมีย เดินไปตรงนู้น เดินไปสุดนู้น แต่ประตูเซเว่นอยู่ตรงนี้ เดินไปเพื่อ ก็เดี๋ยวรอพี่เขามาก่อนครับ เราจะเดินทางไปต่อ ตอนนี้ก็มาถึง จุดนัดพบที่ สี่ นัดพบสุดท้าย รอกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ ผมพี่เจอีกกลุ่มหนึ่ง กำลังมาผมมาก่อนเวลาเขานัดเขานัดกี่โมงครับพี่เบิร์ตหกโมงครึ่ง อ๋อหกโมงถึงหกโมงครึ่งอืมเรามาตีห้าเรารีบไง <laughs> โอเคครับ นี่ก็บรรยากาศเพิ่งถึงปั๊มบางจากพระรามสอง นี่ก็ลูกของพี่เบิร์ตสองคน อืม
จะเข้ามาหรือยังจะเข้ามาหรือยังกลัวชนมาก
<laughs> บรรยากาศคร่าวๆก่อน เดี๋ยวรอกลุ่มพี่คนหนึ่งมา อีก สี่ห้าคันประมาณเนี้ยครับ อีกห้าคัน หกคันประมาณนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเดินทางต่อ ไป อาจจะแวะเที่ยวกลางทางก่อนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปเข้าที่พักที่ แก่งกระจาน เพชรบุรี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ตลอดเส้นทางที่เดินทางนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อน
ระหว่างเดินทางก็มีแต่ภาพนะครับ คลิปจะไม่มีระหว่างเดินทาง เพราะว่ากล้องติดหมวกที่ผมติดไปมัน memory มันเสีย <laughs> มันก็เลยทริปนี้ก็เลยแบบกล้องติดหมวกใช้งานไม่ได้เลย จะเป็น กล้องจากถ่ายจากโทรศัพท์สัดส่วนทั้งหมดเลย ทั้งทั้งทั้งหมดในคลิปทริปนี้เลย ถ่ายจากโทรศัพท์หมด ก็จะมีรูปซะส่วนใหญ่
ถึงแก่งกระจานแล้วครับ แวะถ่ายรูปกันอยู่ที่เขื่อนบนเขื่อน อืม ร้อนใช้ได้วันนี้ อยู่บนสันเขื่อน แดดเปรี้ยงเลยมาก ร้อนปะ จะไปต่อกันที่ไหนเนี่ย สะพานอะไรก็ไม่รู้บินลงบิลลี่ นี่ก็ถ่ายรูป โอเคครับเดี๋ยวไปเลย ที่ต่อไปสะพานบิลลี่เสร็จก็จะเข้า สู่ที่พักเพื่อไปจับจองที่กางเต็นท์ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ จุ๊บจุ๊บ <laughs>
นี่ก็เป็น บรรยากาศทางเข้ารีสอร์ทวังวนที่เราจะไปพักกางเต็นท์กันนะครับ มันก็เป็น ทางเล็กๆไม่ใหญ่มาก พอไปถึงก็ ถึงรีสอร์ทปุ๊บก็เริ่มจับจองที่กางเต็นท์กันเลยครับ ค่ากางเต็นท์รู้สึกว่าจะคิดเป็นหัว ที่นี่ก็จะคิดเป็นหัว ที่นี่คือเนี่ยมันเป็นรีสอร์ทชื่อรีสอร์ทว่าวังวน รีสอร์ท ก็ค่ากางเต็นท์ตกหัวคนละ คนละเขาคิดเป็นคนนะครับ คนละร้อยห้าสิบหรือไงเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ ส่วนเด็กก็ไม่ไม่คิดตังค์ครับ ไฟฟ้าก็ เขาก็ที่จริงก็คิดก็ มีใช้ไฟฟ้าก็ เต็นท์ละร้อยแต่ทางรีสอร์ทเขาไม่คิดตังค่าไฟให้ผม เพราะว่าผมแค่ต่อปลั๊กไอ้นี้เฉย ต่อปลั๊กชาร์จแบตโทรศัพท์ นิดๆหน่อยๆไฟนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทางรีสอร์ทก็ใจดีมากเขาก็ ไม่คิดตังค่าไฟ นี่ก็กางกันไปก็ใกล้จะเสร็จแล้ว กางกันแบบง่ายๆไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมาย พอถึงรีสอร์ทก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรมากมาย เพราะว่า ไม่ค่อยมี ยุ่งมัวแต่ยุ่งๆขนคงขนของลงรถอยู่ กล้องที่เตรียมไป memory ก็เสีย <laughs> ก็เลยใช้แต่โทรศัพท์เลย โทรศัพท์ถ่ายทั้งหมดเลย ก็จะมีรูปบ้างปะปนกันไป <laughs> ทริปหน้าคงจะเตรียมพร้อมมากกว่านี้ในเรื่องการ ถ่ายถ่ายวิดีโอนะครับ เก็บ ความทรงจำ นี่ก็กางเต็นท์เสร็จกันเรียบร้อยปุ๊บ ก็เป็นสภาพอย่างที่เห็น เรีย ร้อย ถึงก็ตอนเย็นเลย ตอนเย็นก็มีไปซื้อออกไปซื้อข้าวกินกันประมาณแค่นี้ครับ กินกันง่ายๆไม่มีอะไรมาก ส่วนตอนกลางคืนก็เก็บภาพไว้ได้ประมาณแค่นี้ เช้าวันที่สองก็ตอนเช้ามาก็ แฟนผมก็ตื่นตอนเช้ามา ก็ลงน้ำเลยไม่รู้อาการไหน ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้
ข้าวเปล่า
ได้ยินอะไรบ้างวะ
บรรยากาศตอนเช้า
นี่
เมื่อวานมาถึงไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ไอ้คู่ที่นอนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ยุ่งยุ่งยุ่ง อืมวังวนรีสอร์ท
ว่าเล่นน้ำกัน
โอ้บรรยากาศดีมาก
ว่าเล่นน้ำกัน
อื้อหือ
ว่าเล่นน้ำกัน
น้ำขึ้น แล้วก็ตรงนู้นเป็นเป็นลาน
เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำ
เล่นน้ำกัน ไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครสนใจในสิ่งที่พูดเลย
เย็นเย็นหนาวหนาวตอนเช้าเช้า
อาทิตย์ไม่ขึ้น มันขึ้นฝั่งนี้มันติดหมอกติดเมฆหมอก
เย็นไหมแบบ หนาว
ไม่อะ
ไม่หนาวไม่ร้อนเมื่อคืนร้อนนะ
ก็เมื่อคืนกูเปิดผ้าม่านนอน แล้วกูดึงเนี่ยดึงเนี่ยดึงนี่ออกมาเฉยแต่ผ้าม่านสีขาวกูเปิดนอนเมื่อคืน
เหรอ อืม
หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเก็บของ ขึ้นรถครับ เตรียมตัวแต่งตัวเรียบร้อย เก็บของกันหมด เพื่อจะไปทริป จะไป ต่อที่เขาย้อยครับ มีงานของยามาฮ่าที่เขาจัด กิจกรรม ไอ กิจกรรมทำลายสถิติกันทุกปีครับ สถิติรถ ที่เข้าร่วมงานประมาณนี้ครับ ของทุกปี แล้วก็ไปกัน แต่ไปถึงงานแล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไว้ ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรกันไว้ ก็มีประมาณนี้ครับ ทริปนี้ก็จบลงด้วยดี โดยการกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนทุกคันครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ